อ่าสวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผม Adventure อีกแล้ว อ่า ตอนนี้นะครับก็รี ไอ ดี หาตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะ รีวิวแล้วก็จะสอนปั๊ม ปั๊มเงิน cash ในเกมก็คือแบบ หาอะไรยังไงพี่ช่วงแรกผมได้ตัวกากมากเลย แล้วผมแบบ ไม่ค่อยอยากเล่นเลยครับอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะมาสอนนะวันนี้ ก็จะมาบอกว่าปั๊มยังไง ได้อ่ามันได้สูงสุดประมาณอยู่ที่ อ่าเจ็ดแปดพันเหรียญนะคุณผู้ชมก็สุ่มน่าจะได้ตัวดีสักตัวเลยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผม ทีมยังไม่พร้อม คือนี่ ไอ ดี ใหม่สดๆเลยนะ ก็คือตัวใหม่อ่าเป็น Silent Soldier Leona นะ นี่ก็ให้ดูรูป สวย สวยสดงาม ตีก็จะโบกแขนไปครับ ลองแรงก็คือวิ่งชาร์จใส่แล้วก็ไปตี special แขกก็คือ วุบวุบวุบ หันหลังระเบิดตั้มนี่แหละที่มันเท่ จริงๆตัวรองผมอ่ะ ตัวที่ชื่อเบบี้ก็มีแล้วนะ แต่ว่าอันนี้ผมอยากได้เพิ่มมาเป็นการส่วนตัวนะ ก็คือแบบ อ่า จะปั้นให้มัน rank ทอง rank อะไรเงี้ย ว่าจะสุ่มเพิ่มอีก ก็คือไม่รู้จะได้หรือเปล่า ถ้าได้ก็ดี ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็คงจะได้ unit ตัวอื่นมาแทนสักหนึ่งตัวนะ ก็น่าจะทำเป็นทีมได้ละ อ่า เออ ไปเล่นเลยก็ได้นี่หว่า แป๊บนึงนะคุณผู้ชม อ่า ขั้นแรกนะครับ ที่ต้องทำก็คือต้องลงทุนหน่อยนะ เนี่ย ซื้อตังค์นะครับผม สองร้อยเก้าสิบ เหรียญนะ เพื่อได้เงิน สี่สิบ เอ็ม นะครับผม สี่สิบ เอ็ม แล้วเราเอาไปทำอะไรต่อ เราไปที่หมุนครับ แล้วเราก็มาที่หมุนตรงกลาง ที่หมุนเป็นไอ้นี่ แล้วเราก็ปรับไปที่ร้อยคุณผู้ชม ร้อยปุ๊บ อ่า ได้ตัวมาหนึ่งตัว ยังไม่ดีพอครับ คือเกมนี้ไม่ต้องห่วงครับคุณผู้ชม คือมันต้องปั้นหลายตัวอยู่แล้วเว้ย เพราะว่ามันจะมีทีมแบบ วี เอส แบบสามครับผม อ่า ได้ของดีอยู่ ปึ๊บ อ่า ได้สลักคอปเตอร์ ได้อะไรก็ไม่รู้มากมาย คือมันต้องปั้นถึงสามทีมไว้คุณผู้ชม เพื่อชน Battle Arena ใหญ่ครับ หมุนไป ดักจิมนิ่งออกมารัวๆ อะไรนอนเนาะ หมุนไปสัก เหลือ สามสิบห้า เอ็ม ครับ เดี๋ยวเราค่อยพอ โอเคได้นอนละ หมุนเอาอะไร เดี๋ยวผมจะบอกว่าหมุนเอาอะไรมั่ง ส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งปลูกสร้างนะที่ต้องการนะคุณผู้ชม แล้วมันก็จะได้ชิ้นส่วนพวกทหารตัวหลักเราด้วย ก็ทำเป็นทีมได้เหมือนกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเค หมุนสัก อ่ะ ทีสุดท้ายละ หมุนเยอะ เข้าไปที่ Home Custom Unit เนี่ยฮะ จะได้พวกนี้มา ตัวนี้ก็ดี อ่า เขาเรียกอะไร สิบสองล้านดาวน์โหลด ตัวนี้ สิบสี่ล้านดาวน์โหลด ได้ เจ็ดล้านดาวน์โหลดมา พัน หมื่น แสน ล้าน เออ ใช่ใช่ เจ็ดล้านดาวน์โหลด อีลีนี่ต้องอัพอยู่แล้วครับ เพราะว่า ไปผ่านเนื้อเรื่องพวก story ยากๆ มันจำเป็นต้องใช้นะครับผม อ่า อัพไปเลย พวกทหารจิ๋วไม่ต้องงก อัพไปเลย อัพได้อัพไปเลย ไม่ต้องงกกับพวก เผ่าตัวหลักเรานะฮะ เพราะว่าของเราได้เยอะเลยเห็นไหม เราไปหมุนมาเราได้ของมาอัพเยอะเลยนะครับ เยอะมาก โอเค อัพได้สบาย นี่จะเป็นปัญหาปัญหาเรื่องเวล ก็ไม่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อีลินี่เป็นหนึ่งในตัวละครหลักที่ดีมากครับ เพราะว่ามี skill laser gun ซึ่งยิงไกล มากก็ดี อ่า อัพอันนี้ครับ สิบหกล้านดาวน์โหลดครับ อ่า ห้องน้ำอะ ก็คือมันจะทำการ stun ศัตรูและกัน stun ด้วยในตัว ซึ่งแล้วก็ damage ต่อวินาที ซึ่งค่อนข้างจะเทพมาก อ่า เดี๋ยวเทพยังไง เดี๋ยวไปดู แป๊บหนึ่ง คือเราจะจัดตี้ไปตี arena ไอ้สามอะไรนะ arena สามนะ ก็คือ arena อ่าสามทีม แต่ว่าเราจะจัดให้มันโหดแค่สองทีมแล้วเราจะจบเลยนะ ก็คือรีบจบเกมไว เราไม่ยื้อเกม โอเค ได้ของอัพต้นช่วยดีเลย ส่วนตัวแบกเราก็คงจะไม่พ้นตัวนี้นะฮะ ก็คือต้องเป็นตัวแบก ผมก็ไม่รู้ไหวเปล่าวะ ใส่ไป drop ช็อต เอาไป ส่วนใหญ่ของมันต้องผสมหมดเลยอะ ไม่เป็นไร ผสมไปก่อน เนี่ย ไฟ ไฟต้องผ่านเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆก่อนนะฮะถึงจะอัพได้ ก็คงจะอัพได้ประมาณนี้ อัพไป ของไม่ต้องซีเรียสครับเดี๋ยวไปหมุนตู้ใหม่ได้นะไม่ต้องไปคิดมากนะคุณผู้ชมคือของพวกนี้มันเป็น tier ต่ำมาผสมเป็น tier กลางเฉยๆนะมันไม่ใช่ tier สูงนะคุณผู้ชมไม่ต้องคิดมาก tier สูงมันจะใช้แบบเฉพาะตัวกว่านี้แล้วก็อาจจะซื้อเอาอย่างเดียวนะคุณผู้ชม อ่า แล้วก็ เสา จำเป็น เสารั้วไฟฟ้าแล้วก็ห้องน้ำครับจำเป็นนะฮะต้องอัพนะครับไม่งั้นมันจะไปมันจะมันจะสู้ไม่ได้นะเพราะว่า ทหารฝ่ายศัตรูนี่ตีค่อนข้างจะรัวครับเพราะว่า เราจะทะลุยันเวลสามสิบกว่าสี่สิบกว่าเลยนะคือแบบเราเจอของแบบของแข็งเลยนะ เราต้อง ไปแบบแน่นๆเหมือนกันอะเพราะว่ามันแข็งมากแล้วแบบเรารีบไง รีบมาปีนมันก็จะยากหน่อย โอเค อันนี้ไม่มีแล้วเนาะ หนึ่งสองสาม ห้องน้ำสี่โอเค กรงลิงอะกรงลิงจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะผมแนะนำว่า เอาก็ได้นะไม่เอาก็ได้แต่ว่าผมหารั้วไฟฟ้ารั้วไฟฟ้ามีไหมเนี่ย เอ เอ้ยผมยังไม่ได้รั้วไฟฟ้าเลยว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องไปหาก่อน รั้วไฟฟ้าดีมากนะครับใครวิ่งผ่านติดช็อตแล้วก็ตายเลยโคตรดีเดี๋ยวหมุนเพิ่มอีก รั้วไฟฟ้าจำเป็น สี่ร้อยเลย จึ๊บจึ๊บ ได้ยังเนี่ยรั้วไฟฟ้าคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยอ๋อมานี่ได้นี่ อ้าว เนี่ยคุณผู้ชมจำเป็นมากดี แรงแบบ แรงแบบแรงเลยอ่ะ ค่อนข้างจะ โอ พี นะรั้วไฟฟ้าเนี่ย อัพไปครับ บ่อปลาก็ดีนะปล่อยจรวดก็โอเคนะ คือมันเป็นสิ่งปอกสร้างไอ้ปอกสร้างอะไรแบบปลูกสร้างแบบสร้างอัดเลยอะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูอะสร้างอัดหัวเลยอะ แบบวิ่งไปเสร็จปุ๊บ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 สร้างอัดหัวเลย จริงๆเอาแบบทั้งตระกูลเลยก็ได้นะสิ่งปลูกสร้างเนี่ยดีหมด เอ้ยพอละผมขี้เกียจอัพว่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไป ไอ้ลุงนี่ก็ดีร้อยกว่าไอ้ล้านสิบสิบล้านดาวน์โหลดเนี่ยก็ดี เกมนี้คนเล่นค่อนข้างจะไม่ค่อยเยอะมากนะฮะก็ มาปูแนวทางได้เราก็มาเล่นกันแบบคือขำๆได้เราจะสร้างตัวใหม่หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้คือส่วนใหญ่แบบคนที่เขาเล่นนานแล้วฮะหรือว่า เป็นพวกแบบ อะไรนะ เล่นนานแล้วอ่ะเขาจะไม่ค่อยสนใจในการกันฐานนะก็คือปล่อยให้เด็กรุ่นใหม่ๆตีอะไรเงี้ยอ่ะ ไปที่ battle เลยครับ ทีมนั้นเล่นไม่ได้นะเราเล่น battle อันนี้ก็ได้ ส่วนใหญ่อ่ะเนี่ยเราบวกไปเลยตอนนี้คือเรายังไม่มี rank เราต้องหา rank น้อยที่สุด custom นิดนึงเพราะว่าเรายังไม่ได้วางของ วางเป็นเอลี่ไปครับที่เราเพิ่งทำมาแล้วก็ เสาห้องน้ำอ่าจำเป็น โอเคทีมก็น่าจะพอละแค่เนี้ยวางแค่เนี้ยพอละ สบาย เราจะไปไต่แรง ก่อนอื่นครับเราก็สร้างอัพไปก่อนหนึ่งขั้นแล้วก็รีบไปเลย ก็ไปห้องน้ำต่อครับไปที่เสารั้วแล้วครับ คือส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกซอมบี้ return อะไรเงี้ย ไม่ค่อยจะโหดเท่าไหร่ อ่า เอาผมกดผิดนะมัน <laughs> กดกดกด attack นี่ก็คือมันวางเลยนะพวกแบบเนี้ยลองกดอันนี้ไปเรียงอันนะครับผม ก็คือเรียงอันไป อ่าเนี่ย ช้าละ ไม่เป็นไร อืม นี่ไงจุดไฟเผาไป ตูม เรียบร้อย เนี่ยเห็นไหมได้แรงค์สี่ร้อยกว่าเลยได้เหรียญสี่ร้อยกว่า แล้วก็ติดโฆษณาหำอะไรก็ไม่รู้ ไอเกมซอมบี้ ติ๊งต้อง ที่โฆษณาไม่ค่อยจะตรงปกนะฮะ คือเข้าไปเล่นจริงมันไม่ตรงปกเลยคุณผู้ชม มันกระลัวมาก เอาผมดูจากแนวแล้วนะก็คือแบบ จริงๆมันยังทำ arena ใหญ่ไม่ได้อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเปิดเวอร์ยี่สิบนะก็คือได้มาลองดูด้วยกันเลยว่ามันเปิดเวอร์ยี่สิบ เพราะงั้นก็เดี๋ยวเราเนี่ยเก็บตังค์ครับ แล้วก็ ซื้อตัวใหม่ไปบู๊ดีกว่า ไหนๆก็ได้มาแล้วก็ต้องใช้หน่อย นี่ดูปุ๊บปาบปุ๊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 บตูมนี่เอาช้าๆนี่ไงหวดไปทีหนึ่งปาบ ปาบโห ตีสองหมื่นอะไม่แค่สิบอะ โหดแค่ไหนถามใจเธอดูครับเนี่ยได้เหรียญสี่ร้อยเนี่ยได้เยอะ ก็ได้มาแปดร้อยนะ ก็จริงๆมันเพราะที่ผมสอนนี่ก็คือให้ปั๊มอันใหญ่ด้วยนะ ก็คือเล่นแรงแบบสามทีมอะครับ แต่ว่าทำให้จบเพียงในสองทีมพอนะ จะได้รวดเร็ว ก็คือเราปั๊มแล้วเอาตัวหาตัว main สักสองตัวครับ แล้วก็ไป ตัว main ก็คือ เอส อาร์ อะไรเงี้ย Special Rare ก็ไป ไปยืนสักสองตัวเออตัวละทีมนะ ซึ่งมัน โอ พี อยู่แล้วคุณผู้ชม ตัวละครไอ เอส พี อ่ะ แล้วก็เอาห้องน้ำไว้หนึ่ง deck นะฮะ แล้วก็เอา จริงๆถ้าจัดสาม deck ก็คือรั้วหนึ่งห้องน้ำหนึ่งแล้วก็ ไอเสาเนี่ยหนึ่งเสาโทเทมเนี่ยหนึ่งเสาโทเทมที่เราใช้ประจำเพราะมันแจกอยู่ช่วงนี้ เดี๋ยวเราซื้อไปเลย มันมันโหดมากนะตัวใหม่อะผมว่า เนี่ยคือแบบ มันค่อนข้างจะเทพไปแหละ แต่ว่ามันต้องมีข้อเสียอยู่นะคุณผู้ชมคือเลือดมันน้อยเนี่ยดูดิ ต่ำโคตรเท่แล้วมันตีโอกาสตีติดคีเยอะมาก ดูดิดูดิ ต่อยป้อมสองทีพัง มันค่อนข้างจะเทพมากเลยแหละ <coughs> รอบนี้เราจะปล่อยออโต้นะคุณผู้ชมก็พูดไปเรื่อยๆนะ ก็คือใครที่ยังไม่ได้นะฮะก็แนะนำเข้าไปที่แบบ ไฟล์อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมแล้วก็ไปกดล้างข้อมูลนะให้มันโหลดเราก็ยอมโหลดใหม่ เจ็ดร้อยกว่า เอ็ม บี นะถ้าเกิดใครมี Wi-Fi ก็สบายหน่อยนะ ก็โหลดได้เลย คืออย่างผมอ่ะมี Wi-Fi ก็ปล่อยโหลดมันก็แป๊บเดียวนะครับไม่นาน ก็คือดีเราก็ได้ตัวใหม่มาชัวร์ๆเพราะว่าเรารีจนกว่าจะได้มันมันไม่ยากคุณผู้ชม คือรีเกมเนี้ยได้ตัวแรไม่ยากผมบอกเลยคือแค่แบบหนึ่งครั้งสองครั้งก็ได้แล้ว เพราะว่า โอกาสออกตัวแรมันจะมันจะไม่หลอกอ่ะคุณผู้ชมคือปกติเกมอื่นมันจะแบบ เพิ่มโอกาส สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สุ่มสุ่มไม่ค่อยจะได้คุณผู้ชมงงไหมแต่เกมนี้คือมันไม่หลอกเว้ยก็คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเยอะก็คือแบบ คือถ้าออกกึ๊บแทบจะออกชัวร์ทันทีอะคุณผู้ชมว่ามันจะเป็นตัวละครตัวใหม่อะ มันดีมากเลยเกมเนี้ยคือมัน มันเหมือน service ให้คนเล่นใหม่ๆเลยอะคุณผู้ชมก็คือคนเล่นใหม่ๆนี่โอกาสสุ่มจะได้ตัวดีอะบ่อยมากก็คือเวลาผมมาเล่นใหม่ทีไรนี่มันแทบจะได้ตัวใหม่แทบทุกครั้งเลยนะ อย่างตัวหลักผมก็ได้คาตาลีน่าใช่ไหม ตัวรองผมได้ไอ้นั่นอะ First Baby ร่างแรกแล้วก็ได้ตัวใหม่ด้วยมาสุ่มแค่สองครั้งได้ แต่ผมโลภอยากจะสุ่มอีกก็เลยเปลืองไปหน่อยนะคุณผู้ชม แต่ถ้าซื้อไม่ซื้อตัวใหม่ก็ไม่จบจริงๆนะ นี่นี่ตั้มโหโคตรเท่เลย ได้เพชรล่าหมดแล้วทำไงกดบวกครับผมเรายอมเสียอีกสิบเหรียญนะตอนนี้ได้พันเก้าแล้วเห็นไหม ได้มาเยอะอยู่นะพันเก้าแล้ว คือเล่นไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องกลัวนะว่าแบบจะแพ้นะเพราะว่าส่วนใหญ่คนเขาไม่ค่อยตั้ง defense นะคุณผู้ชม defense คืออะไรก็คือแบบ ทีมกันอะไรเงี้ยถ้าผู้เล่นถ้าพี่ๆน้องๆมาเล่นกันดูคลิปผมก็อย่าไปตั้งนะฮะผม ปล่อยไปปล่อยเซอร์ไปตกก็ปีนขึ้นมาใหม่นะคือแบบจะได้ให้แบบช่วยผู้เล่นใหม่ๆมั่งอะไรเงี้ยอ่า เหมือนที่เขาทำกันมานานแล้วเพราะว่าเกมนี้มันเปิดมาสี่ปีนะแต่แบบเขาไม่ตั้งกันเลยนะแบบก็โอเคนะผมว่าดีดีมากเลย ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากทำให้แบบผู้เล่นใหม่อย่างผมก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงอะไรอย่างเงี้ยอ่าถือว่าเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะฮะ ในระดับหนึ่ง ก็ดีครับสังคมเกมแบบนี้ก็ดี แต่เกมนี้ครับระวังหัวร้อนอย่างเดียวครับผมก็คือเวลาเราไปเล่นแรงค์อ่ะมันจะเจอแต่พวกเลเวลสูงๆอ่ะคุณผู้ชมคือเขาเล่นมานานละแล้วแบบ เอาง่ายๆพวกสาวก metalslug อะไรอย่างเงี้ยครับคือแบบอารมณ์แบบ คลั่งไคล้จัดอะไรเงี้ยผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ชอบมากเลยนะเกมซีรีส์ของ metalslug เนี่ย เล่นมาแต่เด็กนะฮะก็คือมีเคยมีประสบการณ์โชกโชนมากับเกมนี้ เนี่ยเห็นไหมห้องน้ำมันทำ damage เรื่อยๆไหมพ่นน้ำออกมา ซึ่งค่อนข้างจะ โอ พี อยู่ เนี่ย แล้วก็ปาดใต้ไปเรื่อยๆเน้นอันดับน้อยๆไว้ครับตีให้มันได้ได้ได้เหรียญเยอะๆเออมันจะได้เยอะๆหน่อย โอเค ไปสร้างรั้ว สร้างห้องน้ำ คืนนี้ผมเพิ่งเวลสามเองนะเว้ยคุณผู้ชม แต่แบบมันอัพได้ตัวละครหนึ่งเวลสิบใช่ปะมันก็ถือว่าผม ไอ้นี่ละ คุ้มอยู่ เนี่ยดูดิ ผมโดนทีบ้านแทบระเบิด แต่ไม่เป็นไร ปึ๊บไปแล้ว ปุ๊บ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 ตูม ตี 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 หวดหมดอะหวดหมดอะหวดหมด อย่างเถื่อน อ่าเหลืออีกสองที ก็ปีนไปครับ น่าจะได้ประมาณ สามพัน กว่าเหรียญมั้งคุณผู้ชม เดี๋ยวมาสุ่มกันดูเลยว่าจะได้อะไร ถ้าได้ รีโออีก ก็ดีเลยนะ คือแบบอัพเป็นสีทองเลย น่าจะ น่าจะเข้มเลยรหัสนี้ เพราะว่าเป็น unit ที่เก๋ามาก อ่า สร้างห้องน้ำ ห้องน้ำมีสถานะก็คือ stun นะครับ หรือว่าไอช็อตฟ้าๆแหละ แต่ว่าเกมนี้มันเรียกเป็น stun เว้ยคุณผู้ชม ตีไม่ถึงนะ เลเซอร์กันไกลไป โดนเลเซอร์กันฟรีนะ ผมก็จะเก็บเงินซื้อละ มาเลย วิ่งครับ ปั๊บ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  ตุ้ม โคตรเท่ ตี ระเบิด ตี ตี อ่า แล้วทีสุดท้ายแล้ว โอ้โห เจอสามสองว่ะ กดไปเลยคุณผู้ชมไม่ต้องกลัว ไม่ต้องคำนึงถึงขนาด ไม่ต้องคำนึงถึงเลเวลครับ เราเวลแค่สามมาตบเวลสามสิบโชว์อะ เห็นปะ มันจะเรียกมาแต่ทหารอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยจะโหดมาก เรารีบอัพเลยคุณผู้ชม เห็นปะ มันมีแต่แบบตัว ตัวเดิมๆอ่ะ โอ้ย โดนชนบ้านทีแทบระเบิด เดี๋ยวไปสร้างเพิ่มอีกอันหนึ่งก่อน เดี๋ยวมันจะแตกอ่ะ แล้วเราก็รอสร้างตัวกลับไปบู๊อะ ไป ปุ๊บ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  ตูม อ้าว แม่งเอ้ย ผม ผมโดนรถถังชนระเบิดแพ้ก่อนวะ อะหยังวะ อดเลยอ่ะ คุณผู้ชม อ่า ได้มาสามพันห้าเหรียญเนี่ย จริงๆน่าได้มาสี่พันนะคุณผู้ชม แต่พลาดไปตานึง อ่ะ นี่ก็วิธีสอนมาวิธีปั๊มง่ายๆนะครับผม ก็ ก็ไปสุ่มกันดีกว่า เผื่อจะได้อีกนะ มันค่อนข้างจะได้ง่ายอยู่นะคุณผู้ชม ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร ผมไม่ซีเรียส <laughs> รหัสฟรี เกมก็ไม่ได้เติม จะ ได้ตัว ได้อีกอย่างวะ โอ้ ใกล้ได้นี่หว่า ได้น้องแมงป่อง จึ๊บจึ๊บ ปับปับ อืม ใกล้ได้ตัวนี้แหละไอตัวหุ่นยนต์ฟาโล ชึบจึ๊บ วายเกลือจุงเบย ชึบ ปึ๊บปึ๊บหมุนหมุนปั๊บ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 โอ้โห ใกล้ได้ลูซี่อะ อ่าขาดเพชรนิดหน่อยไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวผม หาได้อยู่แล้วง่ายๆเข้าไปที่อ่า Combat School เข้าไปที่ Beginning นะก็ที่ผมเคยบอกว่าใครเวลยังน้อยอยู่ก็มาทำ Get Unit ก็คือ Get แล้ว ปุ๊บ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 มันก็จะสอนว่ามีสามระดับนะเกมเนี้ยมี normal rare แล้วก็ super rare โอเค เชฟก็ทำภารกิจไปฮะ บอกได้เงินมา เอาไป บิวที่ บิวอัพ แล้วก็อัพ unit โอเค เดี๋ยวเราก็ไปอัพเป็ดเวลสิบกันดีกว่า เป็ดเอาไปที่ บิวอัพ ครับ Custom Unit เป็ด หาเป็ดครับผม เป็ดน้อย นี่ไงจะเป็ดละ เป็ดก็ Evolution ไปครับ ปรับ Evo อีก บึบ Power up ครับ เวล เวล เวลสิบนะ เวลเก้าไม่ใช่นะ เวลสิบ อัพเป็นเวลสิบ อัพอันนี้หนึ่งขั้น Release ไป เสร็จ Skill Strength Training โอเค กดที่เมนู ตอนนี้ quest ก็คือเสร็จหมดแล้วนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ดู มันจะนะเนี่ย มันก็จะไล่ไป ปึ๊บ คืออันนี้คือทำไว้รอล่วงหน้านะนะ Evolution Unit ก็คือเราทำไปแล้ว เราจะสอน Evo ก็คือได้ชิ้นส่วนเศษมานี่ไง ก็จะมีขาวเป็นบอนซ์แล้วก็เป็นเงิน แล้วก็เป็นทอง แล้วก็เป็น ไดมอนด์นะ อ่า โอเค อันนี้อัพ skill กด release นะ แล้วกดอัพ แต่ผมก็บอกคุณผู้ชมไปแล้ว <laughs> ทำไว้รอหมดแล้ว รับเงินอย่างเดียว นี่ power up อัพ skill ให้ถึงเวลสิบ strength training อะฮะ อ่า เนี่ย ซึ่งผมก็ทำแล้วเช่นกัน โอเค ต่อไปอัปเกรดฐานให้มันถึงเวลสิบ เราก็อัพแล้วเรียบร้อย เราทำไปรอมาแล้วจ้า อ่า โอเค ถ้ามันขึ้น Road of Rune ก็คือหมดแล้วนะครับ มีแค่นี้ มันก็สอนแบบ basic กันแหละ ไปหมุนต่อ ทีสุดท้าย จะได้หรือเปล่า ถ้าได้นะผมอร่อยเลยอ่ะ โอ้โหคุณผู้ชม มา มาไหมจ๊ะ มา เรามาดูกัน โอ้โห ไม่มาว่ะคุณผู้ชม จนได้น้องแมงป่องมาแทน <laughs> ได้แมงป่องมาแทนวะ น้องแมงป่องมีความสามารถด้วยนะ Assist คืออะไรวะ มัน เดี๋ยวผมดู skill ก่อน Space อ๋อ ก็คือ Reinforce The ก็คือใคร ที่เป็น ญาติกับน้องแมงป่องนะคุณผู้ชมก็คือแบบมันเป็นเผ่าเอเลี่ยนอ่ะ ก็คือจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เผ่าเอเลี่ยนนี่ต้องมีตัวนี้อยู่ใน deck เลยเนี่ย อ่ะ ก็เป็นการหาเหรียญคร่าวๆนะครับผม แล้วก็ตังก็หาสอนหาไปด้วยในคลิปเดียวเลยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ครับ บายจ้า บาย